ฉันแพ้ทางการยิ้มของนายมาก
แพ้ทางการกระ
คนที่บอกนายน่ารักเหมือนเขามองนายแล้วเขาก็หันมองทางอื่น
อย่ามองได้ไหมเหี้ยมึง
เฮ้ย
เฮ้ยมึงมันเหี้ยเลยเนี่ย โอ้ยโคตรหล่อไหนพิกเซลไม่มีพิกเซล
โอ้ยเฮีย TP ผิด
เฮ้ยแล้วใคร TP เฮ้ยแล้ว TP กูไปหาใครนะ
ผิด
อัดขาดชาติ
เขาอยู่ข้างในเหรอ
เฮ้ย
โอ้ เว้น
อ้าว
ชุดใหม่
สวัสดีใช่ชุดใหม่ฉันเอง
ฉันเจอแล้วนะปอกดาบ
ทำไมชุดไม่มีกระเป๋า
เฮ้ยเดี๋ยวนายลองวางใหม่ได้ไหมเมื่อกี้เสียงอะไร เสียงเวอร์จังวะ เฮ้ยนี่ไงปอกดาบนี่ได้แล้วอย่างเงี้ย
เอามันใส่ได้ไหมฉันใส่ไม่เป็น
ใส่ไม่ได้ว้ายอีเวนต์โคตรหล่อเลยวันนี้รับรองว่าสาวๆต้องติดตรึมทั้งหมู่บ้านแน่นอนวันนี้เอิร์ธออดไม่พลังของเอิร์ธออดปานเอิร์ธออดนี่ปานกระดิกคิ้ว เอิร์ธออดสามารถยิ้มได้แล้ววันนี้เอิร์ธออดได้รับการอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งไปขั้นหนึ่งเอิร์ธออดตอนนี้ใกล้จะตื่นแล้วปาน หนังเหล็กเวลาเอิร์ธออดได้รับความเสียหายมากเกินไปเอิร์ธโอ๊ตจะลดทานความเสียหายในการทำให้ตัวเองกลายเป็นเหล็กน่าเกลียดที่หายเลย
สุดยอดเลยงั้นฉันขอลองต่อยนายดูได้ไหม
เขาทำไม
เก่งมาก
ลูกพี่เปียว ซีอีโอทำสภาพลูกกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
หุ้ยแข็งโป้งเลย
เอิร์ธไม่เจ็บเลยแล้วถ้ายังฝืนทำ damage โอ๊ตต่อไปโอ๊ตจะเข้าสู่ขั้นที่2ที่ไม่สามารถทำ damage กับโอ๊ตได้เลยปาน หนังทอง
Defense mode activated.
เฮ้ย อูด
ไอ้เหี้ยตัวเป็นไอ้ตัวเป็นทอง
แข็งมากเลยละ
ไอ้เหี้ยไอ้โอเวอร์วอตไอ้ตัว
damage ด้วย
โอริสาไว้แม่ง
โอลิสา
ล็อกดาวน์ไอ้ตัวกลายเป็นสีทองเลย
<laughs>
แต่เอิร์ธจะเดินช้าโคตรๆเลยร่างในเอิร์ธหนักต้องทำอะไรวันนี้มีเรียนหรือเปล่าเอาไอ้เจ้านายขี้จอมขี้เกียจของเอิร์ธไปเรียนไปนี่อุดแกเห็นชั้นข้างบนชั้น2ของบ้านตรงนี้หลังนี้ป่ะแกเคยขึ้นไปไหม เอิร์ธไม่เคยขึ้นเลยเอิร์ธเพิ่งเห็นด้วยว่ามีชั้น2บนนั้นแล้วมันเข้าทางไหนขึ้นทางไหน นี่มึงดูทางขึ้น ไอ้เหี้ยกูเพิ่งรู้ไม่นานเมื่อไม่นานแบบนี้เว้ยว่าแม่งขึ้นทางนี้เว้ยกูนึกว่าเป็นแค่กำแพงไงวะว่ามันเป็นประตูเว้ย
นักเรียนกลุ่มหนึ่งเดินผ่านไปแล้วมาจับอู๊ดเล่นไปอยู่
อ้าว อัด
หมูนายน่ารักดีนะ
ใช่
หน้าเหมือนหมูในบ้านฉันในห้องฉันเลยอะ
กูอยากกระดิกคิ้วอย่างนั้นได้ไหมแกอย่าทำพฤติกรรมอย่างนั้น เฮีย เขาสังเกตปะวะ
อีกรอบได้ไหมขออีกรอบ
เฮ้ยเห็น ไอ้เหี้ยมึงเรียนแบบไอ้เหี้ยเหมือนเจ้านายอะไรเงี้ยนะ
โอ้โหตึงเต็ง
เก่งจังเลย
ไอหมูตัวนี้เป็นเพื่อน
แต่นายน่ารักนะเนี่ย
ไอหมูตัวนี้เป็นเพื่อนฉันที่เป็นคนอะแต่มาโดนอสูรสาปอะไรเป็นหมูมันยังฟังรู้เรื่องอยู่แต่พูดไม่ได้
อสูรสาบได้ด้วยเหรอ
ใช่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 เฮ้ยเอาแล้ววะ
นายเรียน
เอาแล้ววะ
นายก็มี
บวกหนึ่งแต้มไอ้เหี้ยสาวบอกน่ารักเอาเจ้านายโคตรดีเลยบวกหนึ่งแต้มสาวบอกน่ารักคนแรก
speed 5มา
หน้ากูโคตรเฉยเมยในชุดนี้เลยเว้ยกูเหมือนนักเรียนเปล่าวะมันไม่เหมือนนักเรียนแล้วแม่งเหมือนเป็นเสาหลักหรือเปล่าวะดูชุดดิ
เสาหลักอะไรเนี่ยเสาหลักอีเวนต์
เสาหลักอีเวนต์เว้ยกูยังไม่รู้ปานที่อะไรเสาหลักอีเวนต์เว้ย What the ไอ้เหี้ยวะไปอย่างนี้เลยเหรอสวัสดีครับครู
ผมโอเว่น นายเพิ่งตื่นเหรอ
ฉันเพิ่งตื่นขอโทษที่มาสายจะมาสายหรือเปล่า
เอาล่ะข้าใส่ให้แล้วหยิบไปคนละ4 ชิ้น
ไอ้เหี้ยมาถึงเรียนแล้วเหรอกูยังเราสลืมสลืออยู่เลยหยิบไปคนละ4 ชิ้นนุช
เร็วเข้า
เอา
แจกอาหารนะโอเว่น
แต่ฉันเพิ่งกินข้าวเช้ามาแล้วอ่ะ
สิ่งที่ข้าจะสอนต่อจากนี้ก็คือการเพ่งจิตลมปราณตลอดเวลา
นี่ไงลมปราณลมปราณ
ข้าเคยบอกพวกเจ้าแล้วว่าข้าจะสอนการเพ่งจิตลมปราณตลอดเวลา แม้กระทั่งเวลาเช้าสายบ่ายเย็นจะหลับหรือจะทำอะไรก็ช่างจะกินข้าวจะเข้าห้องน้ำหรือดูอะไรอยู่พวกเจ้าก็ต้องเพ่งตลอดเวลาสิ่งที่พวกเจ้าทำได้นั้นก็คือการฝึกลมหายใจ
ดูอะไร
ปอดของพวกเจ้านั้นจะต้องทำให้ปอดตัวเองนั้นใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นมันอาจจะมีข้อดีต่อสุภาพสตรีบางท่าน หน้าอกอาจจะนูนขึ้นก็ได้นะ <laughs>
อุ้ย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 นี่แหละกูอยากได้นี่ไหมนี่แหละกูอยากได้นี่มากๆเลย
มันวิ่งยังไงวะ
อุ้ยฉันอยากได้อย่างนี้บ้างเลย
นี่คือการเพ่งจิตลมปราณตลอดเวลา ถ้าพวกเจ้าสามารถฝึกพวกนี้ไปได้อนาคตพวกเจ้าอาจจะวิ่งเร็วเท่าข้าเรียนรู้จากหีบใบนี้ หยิบไปซะ
ให้หมาหน้าปากซอยมาไล่กูก็วิ่งกันได้แล้วเว้ยอะดรีนาลีนสูบฉีดเว้ยหยิบเลยเหรอ
ข้าจะให้พวกเจ้า5 นาทีในการทำความเข้าใจกับมัน
อ๋อเนี่ย speed boost learn skill
หลังจาก2 วินาทีเริ่มวิ่งกูจะเริ่มวิ่งไวขึ้นแต่ว่าจะแดก stamina ด้วยอุดอุดแกเรียนเป็นป่ะ
ตามปกติหลังจาก
เรียนเป็นแล้วเราทำได้
พวกเจ้าอาจจะปวดปอดสักหน่อยแรกๆมันจะไม่ชิน
อุ้ยเอาโอ้แดดซ้ำด้วยโอ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
แต่ว่า
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
หลังจากนี้ จะยากกว่านี้ อ๋อนั่นสินะ ข้าลืมบอกไปเลยอ่ะขนมปังที่พวกเจ้ากินกันอยู่มันมีพิษนะ
อย่าทำคิวนะอย่าทำคิวไม่เอา
ไม่แล้วกูกินขนมปังเซเว่นอยู่เว้ย
พิษนี้มันจะทำให้พวกเจ้านั้น ขยับตัวไม่ได้ไปสัก3 วันได้เลยละมั้งแน่นอนข้าได้เตรียมนมสำหรับการถอนพิษไว้แล้วรู้ไหมอยู่ที่ไหน
อุ้ย
อยู่กลางสนามคฤหาสน์ของนายเหนือ
เราต้องวิ่งไปเอาโอ้เราโดนวางยาพิษครูเขาจะให้เราวิ่งไปเอานี่คือการฝึก
พวกเจ้าต้องใช้ปราณที่พวกเจ้าฝึกนั้นวิ่งไปเรื่อยๆจนไปถึงคฤหาสน์นายเหนือหัวใหญ่ ที่นั่นจะมีหีบวางอยู่2อัน หีบหนึ่งจะเป็นหีบสำหรับยาแก้พิษ หีบที่2จะเป็นหีบที่มีธง ธงพวกนั้นเนี่ยพวกเจ้าจะต้องเอามาปักตามกลุ่มบล็อกสี่เหลี่ยมสีดำพวกนี้แต่ว่านะจะมีรางวัลพิเศษสำหรับคนที่มาปักตรงสีเขียวสีเหลืองและสีแดงและสีขาวได้โอเคพวกเจ้าไม่มีเวลาแล้วก่อนที่พิษ
ไหนวะบล็อกสี่เหลี่ยม เอาเนี่ย
จะเริ่มทำงานไปเตรียม standby หน้าทางวิ่งเอาไว้
วิ่งไปวิ่งมาพวกกูหลงไอ้เหี้ยวิ่งมาเจออสูรเลยวิ่งเข้าป่า
ต้อง ห้ามอ้อมห้ามวิ่งออกนอกเส้นทางวิ่งตามเส้นทางที่มันชี้ไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เข้าใจใช่ไหม
12 ไทม์เหรอ
มี
1
ก็แถบเดียว
เขามาเล่น
ไม่ได้เห็นหน้าคนนี้นานขนาดนั้น
3 ไป
โอ้เย่โอ้ยโอ้ยไป
อูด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 บูทอูดบูท
บูแล้วมันจะแดก
ไอ้เหี้ยอูด
stamina มึงเว้ย
ไอ้ stamina ไม่ลดเลยอูด <laughs> stamina กูไม่ลดเลย
ทางไหนเนี่ย เอาผิดทางไอ้เหี้ยแล้วกูผ่านมั่วไปแล้ววิ่งกันอย่างไวเลยวะ เอ้าอะไรอะ ผิดทางหรือว่าให้กระโดดไอ้หนามอะเอ๊ะแล้วกูไปถูกทางแต่แรกแล้วดิ
เออแม่ง
เออมันให้กระโดดไอ้เหี้ย กูไปถูกทางแต่แรกแล้ว
เอ้ย อูดแม่งงงเลยแม่ง
หรือสไลด์มันต้องกดชิปสไลด์ไปจบแล้วกูไม่ได้ที่หนึ่งแล้วอย่างงี้ ว้ายกู เอาเกมดับ
โอ้เอา เออ
โอเคไอ้เหี้ยช่างหัวชงเว้ยกูไปเอายาแก้พิษกันแล้วมันควรเอาลูกศรนะไปปักตรงกลางระหว่างทางเลี้ยวซ้ายขวาเว้ยไม่เว้ยมันไปปักฝั่งถูกขวาตรงกระโดดเว้ย
นี่นายวิ่งถึงไหนเนี่ย
ของนายท่านเนี่ยแล้วกูมาอะไรตรงนี้เนี่ย
อยู่ดีฉันถูกส่งเข้าไป มิติที่เรียกว่าหน้าเดสก์ท็อป แล้วมันไปไหนกันแล้วเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ มันต้องเข้าปราสาทตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย เอาทำไมวิ่งกลับมากันอ่ะหรือว่ามันต้องกลับอ๋อคือเอาธงมาแล้วโอ้ยอ่ะกูวิ่งไปฮะเขาวิ่งกลับกันแล้วจบแล้วเว้ย
โอ้ เบรกรถเบรกแตก
จึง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 เอาวิ่งไปไหน <laughs> วิ่งผ่านหน้าบ้านกูด้วยแหละว่ากูเห็นอยู่กูเห็นหลักเขตวิ่งอยู่แถวบ้านกู ยาเอายาขอยาก็ได้ไม่เอาธงแล้ว
เย้
โอ้ย สวัสดีโค
นายจะพาไปหรือว่ายังไง
เอาไปอะไรอยู่ตัวคอกูหันหน้าขึ้นเองด้วย
นี่ไงทางกลับเจอละ
เอา โอ้ my god ไปปงไปแล้วสมองกูวิ่งจนทะลุมิติไอ้เหี้ยกูวิ่งจนกู
กูกำลังวิ่งกลับไป
ถูกส่งไปมิติเดสก์ท็อปอะ เอ้าทำไมลูกศรมีชีวิตกลับไปทางนี้ด้วยอะ
ทางกลับไหน
ไม่มันมีอีกทางหนึ่งอะไอ้ระหว่างทางกลับอะมันแยกไปทางซ้ายไปตรงเขตอาหารนะมันมีอะไรวะ
ไอเขตอาหารคือทางกลับ
แล้วไม่บางทีกูเห็นคนวิ่งสวนกลับมาทางไอ้นี่ด้วยวะเราต้องกลับทางนี้
ใช่เหรอ
กูหยิบมาเยอะเกินว่ะ
ใช่
<laughs> กูหยิบมาตั้ง stack หนึ่งเลย
อ๋อเนี่ยมันมาชนกันตรงนี้มันจะบรรจบตรงนี้อะไรแล้วพี่กลับละ
แต่ยิ่งแก่ ยิ่งรอบรู้
ยิ่งแก่ต้องยิ่งฉลาดทำไมต้องก้มนี่กูอ้อม
เอาโทรมาอย่างกับเว้น
เอามาแล้ว
อ่าฮะ เว้นต้องไปวางธงไว้วางธงแล้วก็ไปยืนเลย
อ๋อ
ยืนในมุมที่มันนั่น
ฉันประจานตรงนั้นแหละ
ตามสีอะ
ลุยไม่รักเพื่อน
ไอ้อุ้ยแม่งไอ้อุ้ยแม่งโคตรเจ๋งเลย
ลุยมันติดสาว
หมูติดท็อปอะไอ้เร็วขนาดไหนอะ
ขอแนะนำเพื่อนให้คนรู้จักเขาชื่อว่าเกมดับ เขาจะมาแบบสุ่มๆ เย่เอิร์ธเอิร์ธได้รางวัลชมเชยเอิร์ธเอิร์ธอยู่สีขาวเอิร์ธเอิร์ธจะได้อะไรดูสิมีคนแพ้หมูตั้งเยอะ ไอ้พวกแพ้หมูรวมถึงเจ้านายด้วย
skill อะ
แล้วกูไม่กูเปิดชุดกูเปิดไปหมดเลยเนี่ยเขียวเลย
กูไม่ได้ skill อะ
อุดอุดอย่างเกย์ไม่ต้องใช้หรอกเอาไม้ฉันดีกว่าเว้ย
จะดูก่อนมันคืออะไร
เฮ้ยแม่งเซ็งนี่หลุดเกมโอ้ยปลายังโอ๊ตเก่ง
อยากคิว กูยังชอบ
มึงลองวิ่งไปหาเสาหลักคุณแล้วคนมองหน้าให้เขามองมือแล้วมึงยักคิ้วยิ้มใส่ดิ
ไม่เอาไม่เอา กูยังไม่อยากเป็นหมู
อยากเห็นเอาสักคนดิงงไงยังเจอหมูไหมครับยิ้มใส่
หมูยักหน้า
ฉันนั่งรอจนฉันง่วงแล้วเอ๊ะมีบุหรี่ด้วยเหรอสูบบุหรี่ด้วยเหรอ
เดี๋ยวสมัยนั้นมีเหรอวะ
ดูดิบุหรี่อะ modern อะ
สมัยใหม่
modern อะเพื่อสัตว์เดรัจฉานนะนั่นแหละ ยิ้มด้วยยิ้มให้ด้วยยิ้มให้ด้วย
เออดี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 
โอ๊ตก็ทำได้ โอ๊ตก็ทำได้เหมือนแกเลย ไอ้กุ้งฟัง
ขยายปอดของพวกเจ้าให้มันใหญ่ขึ้นและพวกเจ้าก็จะเหนื่อยน้อยลง
ดิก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 กระดิกยิ้มกระดิกยิ้ม
ถ้าพวกที่ใช้อัศนีอาจจะมีสักวันหนึ่ง ที่เจ้านั้นอาจจะเร็วกว่าแสงก็ได้
กึ่ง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 
เสาหลักอู้
นี่กูปีนลงแบบมีอารยธรรมมีแอนิเมชัน ไม่ยังไม่เอาออก
นายลองยักคิ้วดูหน่อย
กลุ่มที่หนึ่ง
เฮ้ย
ชอบเลย
มันยักคิ้วได้ด้วย
คนมันชอบ
เท่เท่เท่
หมูมีปลาด้วย
หมูหันหมูหันใกล้ฉัน
ถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยมึงเข้า มึงเปลี่ยนเป็นสีทองสีเงินได้เลยเว้ย
แต่ฉันเนี่ย
เฮ้ยเอาเลยเลย
เขาบอกว่าถ้ากินแล้วจะมีอันไป
กูอยู่กลุ่มไหนเนี่ยมันจับกลุ่มใหม่เหรอ
ไหนแล้ว
ใช่นะ
ใครที่อยู่กลุ่มที่3ที่ดันเผลอหลงไปกับกลุ่มที่2ให้เดินกลับมาไปที่ศูนย์ฝึกของเสาหลักเขี้ยวพยัคฆ์ด้วย
เอ้ยแม่งปนมั่วไปหมดเลย
เราอยู่กลุ่ม2หรือกลุ่ม3วะ
แต่กูจำได้กลุ่มกูมันไม่มีไอ้หัวเหลืองนั่นเว้ยนี่ผมไม่ปอกดาบแล้วครับคุณจ้างตีดาบ
ดีมาก
ว่าแต่มาใส่ยังไงครับดาบผมอยู่นี่
อ้อ เสาหลัก
กายเหี้ยอะไรร้องอย่างงี้วะ
อย่าลืมมารับนักเรียน
แล้วกลุ่มกูเนี่ยกลุ่มไหนกันแน่เนี่ยกลุ่มกู
กาแม่งอย่างเหี้ยเลยเว้ย
ไป
เอิร์ดเอิร์ดแข็งแกร่งเอิร์ดเอิร์ดนี่เจ้านายขี่เอิร์ดเอิร์ดเลยเอิร์ดเอิร์ดจะพาไป
ขี่เลยนะเนี่ย
ดีเลยแกจะไปจะผ่านั่งฉันเว้ย เข้าเกียร์เข้าเกียร์สองเกียร์สองเอิร์ดเอิร์ด
หมูสู้ศูนย์
ไม่เล่น ไม่เล่น กูไม่เล่นกับไฟกูไม่เล่น กูไม่เล่น ไม่เอา ตุ้ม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 ไม่มีเด็กคนไหนคุมพลังได้แล้วเว้ยเมื่อได้รับการกำหนดลมหายใจนี้มาเว้ยจากอาจารย์ รุนแรงคนนั้นเลยนี่เขาบอกไงว่าไม่ว่ามึงจะทำอะไรมึงจะนั่งขี้นั่งอะไรดูอะไรอยู่เว้ยมึงก็ต้องกำหนดลมหายใจตลอดเวลาเว้ยมันเลยให้กลายเป็นอย่างนี้เว้ย
อะไรเนี่ยมันขยายเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
กูอยู่สุสานหรือเปล่าเนี่ย
กรุณาเข้าแถวหน้ากระดานด้วยนะครับ
เข้าแถวหน้ากระดาน
หน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน
เอิร์ดเอิร์ดหยุดด้วยจันนาย
จับนายหักกระดูกนะอุด
รู้มาใกล้ๆกูมาตรงนี้มาเสียบเสียบไป
เสียบกลางไหม
มีกาด้วยเฮีย
เจออุดไกยันเหล็กเลย
ก็ผมอยากให้ทุกคนปรับตัว
เก่งข้าเลยเก่งข้า
ข้าอยากให้พวกท่าน ปีนไปถึงบนยอดสุดของภูเขา
คิดว่าอะไรนะ
เราค่อยมาคุยกันต่อพอถึงยอดนะครับ
ข้างหลังเราเนี่ย เขาให้ปีนขึ้นไปข้างบนสุดแล้วค่อยคุยกัน
เข้าใจแล้วครับท่านสามารถ
จริงไหมคะ
เริ่มไปได้เลยตอนนี้นะครับ
กูสงสารคุณกูไอ้เหี้ยปีน แล้วครูที่สอนมันครูที่สอนรอบนี้เป็นครูที่ใจดีของพวกเราด้วย
เขาใช้ปานด้วยละ
อุดฉันจะไม่ช่วยแกนะนี่คือการฝึกเหมือนกันเราฝึกเหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองเลย
เก็บบันได
ไอ้เหี้ยมึงโดดสูงที่หายเลยบางคนอะ
ใครไปแล้ว ใครไปแล้ว
มึงจะต้องฝึกจนกว่ามึงจะบรรลุ skill ที่สามารถขึ้นบล็อกได้โดยไม่ต้องกระโดดเว้ยนั่นก็จะเป็นการแก้เกมแก้จุดอ่อนมึงโดยปฏิยายเว้ย
โอ้ยฉันว่าอุดมันแปลกๆแล้วทำไมตัวถึงใหญ่ขึ้น
น่าจะเป็นความสามารถที่ได้จากการเรียนรู้มาอุดอุ้มกูดิอุ้มกูดิ ไปไปเลยไปเลยไปเลย เอิร์ดตอนนี้พลังปานขยายร่างอุดใกล้หมดแล้วอุดต้องรีบขึ้นไปก่อนที่มันจะหมดแล้วอุดจะต้องกลับมาลำบากในการปีนอีกครั้ง ดูสิ อุดใกล้จะถึงไอ้พวกที่นำหน้าแล้วแค่เวลาอีก3 2 1 oh no
ด้านไหน
หน้ากระดานหน้ากระดานนี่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 อยู่ตรงหน้าคุณเลย
โคตร femboy
โคตร femboy เลยว่ะ
ผมจะพูดสิ่งต่อไปที่จะต้องทำนะครับ ผมว่าฝึกความอดทนไปอีกรูปแบบหนึ่งในการ อดทน ในสภาพ
มือกระดิกไปเรื่อยเดี๋ยวครูก็มองกูก็เห็นอะไรแปลกๆ
ทำไมมันหนาว
คนเดียวแบบนี้หนาวขึ้นสมองเลย
ฝึกความสามัคคีและความอดทนไปใน
โคตรแคบเลยว่ะคือกูต้องหลบไอ้อสูรจำลองเพราะกูต้องมาหลบปานในพวกนี้อีกเหรอ
เอาล่ะ
ปานไฟอันตราย
เข้าไปรอในสนามได้เลยนะครับ
อยู่มุมๆไปเราอยู่มุมๆไป
เฮ้ยปานเคลือบเหล็กเตรียมไว้ก่อน
ได้เวลาเปิดปานแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยดูแม่งเดินดิแม่งเดินไปอย่างกับนางแบบเลยเหี้ย
โอ้ย
Warrior Warrior
เอา ตัวล่วง
ทำการช่วยเหลือโอ้ย Warrior Warrior มันตายแล้ว โอ้แหลกโอ้
เอา
ช่วยโอ้ช่วยคนอื่นด้วยโอ๊ตโอ๊ตช่วยอีก โอ้ยทำหิมะให้มันนี่มาทำไมวะเนี่ยโอ้ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
กูรำคาญหิมะโว้ย ไอ้ยังสู้นอกสนามเลยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
เฮ้ย อีกแล้วเหรอเหี้ยใครเปิดอะ ใครเปิดมึงจะโดน target คนนั้นไง โดน target แล้วมึงจะโดน target ไปตลอดชาติด้วย
ผมไปทำอะไรนอก
เอามึงอยาก
มันทำไมมันลิงไทยนะล่อมันกลับเข้ามาได้ไหมฮัลโหล
ไอ้อุ้มหมา ไอ้ครูอุ้มหมา
ครับ ทีเดียว
ไม่ไหวแล้วไอ้ถ้ากูร่วงกูอุ้มแล้ว
โอเค
ห้ามใช้ปานไอ้โง่
เฮ้ยกูฆ่ามันได้ กูเป็นคนตีปิดกู finish มันเลย
นนอูดพึ่งมาสองรอบแล้วไม่มีใครช่วยฉันเลยเนี่ย ทำไรอ่ะ
ไอ้ยังไม่มีใครช่วยเพื่อนเลยมีแต่อูดอูดช่วยเอ้ย นี่นี่เอ้ย เอ้ย เอ้ย
กูเริ่มหนาว
ว่าอูดแย่แล้วอูดไม่กันหนาว เจ้านายช่วยด้วย
ไม่เย็นไม่เย็น
มึงต้องลงไปเลยเว้ยเดี๋ยวกูมึงลงไปในไฟเลยเว้ยมึงลงไปเลยเว้ยลงไปอาบไฟเลยเว้ย นั่ง sit down please อุด sit down please
นายชื่ออะไรเหรอ
โอ้ย ไอ้สาวนินจาเดินเข้ามาถาม นายชื่ออะไรเหรอแล้วกูกินขนมปังอยู่แล้วกูไปตบหน้าไปแล้วเกมไม่แล้วเกมกูก็หลุดพอดีไอ้เหี้ยโคตรแย่เลยเหี้ย กูเพิ่งไปตบไปกูลืมปิดไอ้นี่ไว้ combat ไปแล้วไปเลยเกมกูหลุดหลังจากตบเลยโคตรทุเรศเลย
พีวิชาของผมเนี่ยหยิบได้
เฮ้ยพีแล้ววะ
เย้อัปเกรดแล้วมาเฟียบอสอัปเกรดเลเวล
อุ้ยเลือด100 206
วิชาการปรับตัว
เย้
ไอ้เลือดอุ้ยมีทั้ง206เอาเว้ย
เออแล้วมันนั่งตรงนี้มามุมนี้มุมนี้เอ้ยดูดิเขากำลังรักษาเห็นเปล่าไม่ปานทำไมเสาหลักเขารักษาเองวะเขาเจออะไรมาวะ
ฉันแพ้ทางการกินของ
<laughs>
คนที่บอกนายน่ารักเหมือนเขามองนายแล้วเขาก็หันมองทางอื่น
อย่ามองได้ไหมเหี้ยมึง เฮ้ยมึงมันเหี้ยเลยเนี่ย ไว้เจ้านายมีสาวชอบเจ้านายแล้วว้าวว้าวมึงตายแน่ไอ้เวท มึงเห็นไหมมึงเห็นนั้นไหม This is mine now. They are many like it but this one is mine.
นายจะลองไปคุยนายจะลองเอาเวลาว่างนี้ไปคุยกับผู้หญิงดูไหมว่าเขาคิดยังไงกับนาย
เฮ้ยแกเนี่ยแกก็ใช้เวลาว่างคิดเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอฮะ
ปัญญาอ่อน
ไม่รู้แต่มึงต้องหยุดเว้ย Stop please อย่าสาวอย่าเรียกให้กูได้ไหมเนี่ย
ฝาก
ฉันคิดว่าเขาน่าจะสร้างเรียบร้อยแล้วล่ะ เอ๊ะอะไรล่ะครับ
ครูให้อะไรมาเหรอครับเนี่ย
หิมะน่ะจากยอดเขาเมื่อกี้เลย
โอ้ของที่ระทึก
ครับ
ฉันขอเก็บไว้อีกอันนี้ฉันนี่แย่อันนี้ฉันก็ได้มาจากครูอีกคนฉันขออันนี้
ไม่
เรียงไว้เลยเหลือได้2คนแล้ว
จะบอกว่า
กากากลุ่มที่หนึ่งเสร็จหรือยังกา
กาส่งข่าวกาส่งข่าว
เป็นยังไงบ้างล่ะ การฝึกนั่งแช่หิมะกับ
ไม่ใช่เจ้านายเป็นสหาย
ถ้าคุณทีพีแล้วได้คิดว่า12ทางแล้วทีพีมันอยู่ข้างๆนี่ใช่เลยนะ
อ๋อไม่มีอะไร
โอ๊ตไปฉี่แป๊บ
ถ้าว่างเมื่อไหร่นะข้าจะอาจพาเอาน้ำแข็งที่มัน
กูได้สิมันไปฉี่อันบอกใช่ว่ามันไปฉี่นายไม่ได้ยินเสียงมันเหรอ
ใช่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 กูก็เลยสองครั้ง
สัตว์คุยกัน
หวัดดีไอ้12ครั้ง
12ครั้ง
โอ๊ตมาแล้วเจ้านายแกอยู่ไหนยังไม่บอกเลย
ผมไม่มีเจ้านายเนี่ยผม
ไอ้มันพูด
อ่ะเพื่อนเหรอ
พูดได้
พอดีว่าตอนแรกลุงช่าง
ไอ้เสียงที่คุณเคย
Pretty baby, I come whenever you call for me, lady, yeah. I will give you the best of me, the best of me, the best of me. You can have all you want, don't you hesitate now. And when you got everything you can touch and see that I will give you the rest of me, the rest of me, the rest of me. I will give you my all. I will give you my all.